ลักษณ์เตือนนะครับก็เป็นในส่วนของเอ่อ ที่เราคุยกันไปตอนเริ่มแรกนะครับเรื่องของสิทธิหน้าที่ระหว่างลูกจ้างกับนายจ้างสิบสามข้อนะครับ ซึ่งเอาไปติดประกาศให้กับ ลูกจ้างเห็นนะครับที่ชัดเจนนะครับเพื่อเขาจะได้ทราบสิทธิ์นะครับ ว่าเขาต้องต้องมีอะไรนะครับในส่วนของ เรื่องของสถานประกอบกิจการหลายแห่งนะครับเรื่อง การดำเนินการด้านความปลอดภัย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของการซ้อมอพยพหนีไฟนะครับอย่างของห้างสรรพสินค้าต่างๆนะครับรวมถึงอาคารสำนักงานให้เช่านะครับที่มีสถานประกอบกิจการหลายแห่งอยู่รวมกันนะครับ แล้วก็ในส่วนของลูกจ้างนะครับที่เป็นลูกจ้างที่อยู่กับ สถานประกอบกิจการหนึ่งนะครับแล้วก็เสร็จแล้วจะไปเข้ายัง อีกสถานประกอบกิจการหนึ่งต้องปฏิบัติตาม กฎระเบียบข้อบังคับของสถานประกอบกิจการนั้นๆด้วยนะครับ ถ้าเป็นสถานประกอบกิจการที่เป็นแบบ มีรูปแบบชัดเจนเนี่ยนะครับเราจะปฏิบัติตามโดย โดยโดยอะไรแบบ โดยดีอะนะครับเราเขาว่าอะไรเราก็ทำตามนั้นเนาะแต่ถ้ามันที่มันแบบเป็นแบบสถานประกอบกิจการที่คล้ายๆแบบสาธารณะที่เป็นกึ่งๆสาธารณะอย่างเช่นปั๊มน้ำมัน นะครับปั๊มน้ำมันอะไรต่างๆเนี่ยเรา จะไม่ค่อยได้สนใจในเรื่องของกฎระเบียบข้อบังคับของเขาสักเท่าไหร่นะครับสำหรับบางคนเนาะ นะครับซึ่งเขาก็มีกฎระเบียบข้อบังคับของเขาอยู่แล้วนะครับเช่นอะไรนะรูปภาพที่ติดตามหัวจ่ายนะครับว่าเฮ้ย ดับเครื่องยนต์นะ ห้ามก่อให้เกิดประกายไฟอะไรต่างๆนะครับส่วนนี้เรา ไม่ใช่เราอะนะครับก็คือบาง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 คนอาจจะ ละเลยในส่วนนี้นะครับซึ่ง มีอยู่ครั้งหนึ่งที่จำได้แต่ก็หลายปีแล้วนะครับที่รัฐมนตรี ท่านหนึ่งที่ โยนหินถามทางนะครับว่าถ้าใครเข้าปั๊มน้ำมันแล้วไม่ดับเครื่องยนต์อะไรอย่างเงี้ยจะปรับ หนึ่งแสนบาทนะครับแต่ว่าโดนถล่มเละนะครับถามว่า หนึ่งแสนบาทนี่มาจากไหนก็คือมาจากกฎหมายตัวนี้ครับเนาะ นะครับว่าถือว่าไม่ปฏิบัติตามกฎระเบียบข้อบังคับของสถานประกอบกิจการนั้นๆนะครับแต่ว่า รัฐมนตรีท่านนี้ก็โดนถล่มเละก็เลย แบบเหมือนถามเฉยๆอะไรประมาณนี้นะครับ เนาะแต่จริงแล้วเนี่ยในส่วนนี้นะครับก็คือทางของ ปั๊มน้ำมันเนี่ยเขาทำประกันภัยไว้อยู่แล้วครับไม่ได้ติดขัดปัญหาอะไรอยู่แล้วนะครับในเรื่องนี้เนาะ ถ้าเกิดเหตุเพลิงไหม้ฉุกเฉินขึ้นมาเขาก็ได้เงินประกันไปอยู่แล้วแต่คนต้องมานั่งเสียก็คือเรานี่แหละครับ เราจะถูกบริษัทประกันบี้เอานะครับ
อืม อืม
เพราะเราเป็นต้นเหตุนะก็อาจจะไม่ได้เสียแสนนะครับอาจจะต้องเสียเป็นล้านเพราะว่าถ้าผมเป็นเจ้าของกิจการปั๊มน้ำมันผมก็ไม่ได้บอกให้ให้คนมาเติมน้ำมันบอกเฮ้ยดับเครื่องห้ามใช้มือถือมันก็จะเรื่องมากเพราะฉะนั้นคนที่จะเติมน้ำมันก็จะไม่ค่อยมาเติมร้านผมเติมปั๊มน้ำมันผมอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าพอ
เป็นเป็นธุรกิจบริการเนาะอาจารย์
ใช่ครับเพราะว่ามันเกิด
โรงแรมเอ่ยห้างสรรพสินค้าเอ่ยพวกเนี้ยครับ
ใช่ครับ งั้นพวกนี้เราเราเราจะละเลยนิดนึงในเรื่องของกฎระเบียบของเขาอะไรประมาณนี้ครับแต่ว่าที่เห็นชัดเจนและเราค่อนข้างสุ่มเสี่ยงก็คือปั๊มน้ำมันนะครับ ปั๊มน้ำมันนะ เอ่อเท่าที่เห็นเนี่ยที่คลิปในบ้านเราเนี่ยนะครับก็จะมีแค่รถมอเตอร์ไซค์นะครับเป็นเป็นรถมอเตอร์ไซค์ที่ เอ่อเป็นแบบ อะไรอ่ะที่มีถังน้ำมันอยู่ข้างบนนะครับเนาะมีถังน้ำมันอยู่ข้างบนที่เรานั่งคล่อมเป็นรถมอเตอร์ไซค์ บิ๊กไบค์เป็นอะไรพวกนี้นะครับ
ครับ
พวกนี้จากบ้านเราเนี่ยจะมีอุบัติเหตุเห็นจากคลิปนะครับมีอุบัติเหตุเพลิงไหม้มีอยู่แต่รถยนต์เนี่ยบ้านเรานี่ยังไม่เคยเห็นในขณะที่เติมน้ำมันนะครับแต่ถ้าเป็นรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยเคยเห็น เพราะว่าเพราะว่าอะไรฮะมันเกิดกระแสไฟฟ้าสถิตเนาะเวลาเรานั่งที่เบาะ นั่งแบบ กางเกงถูไปถูมามันก็อาจจะเกิดกระแสไฟฟ้าสถิตพอเรามือไปแตะ โดนถังน้ำมันปุ๊บเนี่ยมันก็จะเกิด ไฟไหม้ได้นะครับก็ตรงนี้อาจจะ มีเกิดขึ้นอยู่บ้านเราเนาะแต่ว่าถ้าเป็นรถยนต์ที่ยังไม่เคยเห็นเห็นเคยเห็นแต่ของต่างประเทศนะครับ เพราะว่าอากาศแล้งแล้วมันจะจะ มันจะเกิดกระแสไฟฟ้าสถิตได้ได้ง่ายนะครับ ทำไมสไลด์วน ทำไมสไลด์วน เดี๋ยวขอดู อ๋อ ทำไมสไลด์วนนะครับ
ครับอาจารย์
อ่ะโอเค นะครับอ่ะนะครับเรื่องของ พี พี อี นะครับ พี พี อี ก็ เป็นหน้าที่ที่นายจ้างต้องจัดหาให้นะครับจัดหาให้ลูกจ้างนะครับเป็นจัดหาให้ลูกจ้างแล้วก็ลูกจ้างต้องสวมใส่ขณะปฏิบัติงานตลอดเวลานะครับแล้วก็นายจ้างสามารถสั่งหยุด การทำงานได้นะครับสั่งให้หยุดงานได้นะเพราะว่าถ้าไม่สวมใส่ในขณะปฏิบัติงานนะฮะ ซึ่งในส่วนนี้นะครับ สถานประกอบกิจการต่างๆเนี่ยนะครับ สามารถที่จะสั่งหยุดงานได้เนาะแต่ว่าต้องทำเป็น ฟอร์มแบบฟอร์มขึ้นมานะครับเพื่อ จะได้แก้ไข หาทางแก้ไขป้องกันทีหลังนะครับ ถามว่าหยุดหยุดโดยการสั่งของจป สั่งโดย สั่งโดยผู้บริหารอะไรอย่างเงี้ยได้ไหมได้ครับแต่ว่า คือคือมันจะไม่มีการ record ในเรื่องของ เวลาถ้าเกิดปัญหาขึ้นมาเนี่ยนะครับแนวทางในการปฏิบัติเนี่ยนะฮะคือซึ่งตัวนี้มันน่าจะ ต้องถูก record ไว้เพื่อ เอาไป เป็นฐานข้อมูลนะครับว่ามีการสั่งหยุดงานตรงนี้เมื่อไหร่สั่งเรื่องอะไรนะครับ แล้ว ลักษณะงานนั้นเป็นยังไงคนจะได้ไป ไปไปอะไรหยิบมาเพื่อเอามาเรียนรู้หรือว่า เอ่อ เอามาเพื่อจะ ถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ที่ที่หน่วยงานของเราเองเราก็จะได้สั่งได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับว่ามัน มัน มันเข้าประเด็นไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็คือควรจะสร้างเป็นแบบฟอร์มขึ้นมานะครับ แล้วก็จะกำหนดว่าใครบ้างนะครับในแบบฟอร์มนี้กำหนดว่าใครบ้างที่สามารถที่จะสั่งหยุดงานได้นะครับ นะเหมือนคล้ายๆลักษณะที่ สาม ซี หนึ่ง เอฟ นะครับ เพื่อนช่วยเพื่อนนะครับก็ที่ว่านะครับก็คือสามารถที่จะเหมือนเหมือนเป็นการปรามนะครับเนาะถ้าใครไม่ปฏิบัติตามกฎความปลอดภัยก็สามารถปรามได้นะครับ เรื่องของการกำกับดูแลนะครับการกำกับดูแลในส่วนนี้นะครับก็เป็นหน้าที่ของนายจ้างอยู่แล้วนะครับการประเมินอันตรายคือนายจ้างในที่นี้ก็คือคงไม่ใช่ผู้บริหารระดับสูงที่จะลงมา เล่นในสุดในบทบาทนี้นะครับ บทบาทนี้คำว่าการกำกับดูแลการควบคุมอะไรต่างๆนะครับ จะเป็นหน้าที่หลักๆเลยก็น่าจะเป็นหน้าที่ของจปหัวหน้างาน นะครับซึ่งตามกฎหมายเนี่ยจปหัวหน้างานก็คือระดับบริหารบริหารระดับต้นนะครับ เพราะว่ามีสิทธิ์ให้คุณให้โทษอะไรต่างๆได้นะครับ เพราะฉะนั้น การที่จะมาประเมินอันตรายนะครับซึ่งมันก็มีใน หน้าที่ของจปหัวหน้างานอยู่แล้วนะครับในเรื่องของการประเมินอันตรายการกำกับดูแลนะครับการควบคุมการกำกับดูแลเนี่ยเป็นหน้าที่ข้อแรกเลยของจปหัวหน้างานนะเพราะฉะนั้นเนี่ยจปหัวหน้างานก็จะต้องปฏิบัติตาม บทบาทหน้าที่นะครับในข้อหนึ่งเนี่ยนะครับก็ในเรื่องของการประเมินอันตรายนะครับในเรื่องของ การสังเกตการทำงานของลูกจ้างในข้อสองเนี่ยนะครับในเรื่องของถ้าเป็นงานที่จำเป็นจะต้องมีแผนงานด้านความปลอดภัยก็คืองานที่เป็นแบบ ที่ ระยะยาวนะครับแล้วงานมีความเสี่ยงสูง นะอย่างเช่นงานก่อสร้างงานอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับก็จะต้องมีแผนการดำเนินงานด้านความปลอดภัยนะครับว่าในแต่ละขั้นตอนในแต่ละงานนั้นมี ความปลอดภัยเอ้ยมีอันตรายอะไรบ้างนะครับ นะครับแล้วก็รวบรวมนะครับส่งนะครับให้กับสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานนะครับก็ถือว่าเป็นรายงาน ประจำไตรมาสนะครับของของจป วิชาชีพนะครับหรือว่าจปเทคนิคขั้นสูงนะครับที่จะต้องรายงานไปที่สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานนะครับ ในส่วนของมาตราสามสิบสี่นะครับในเรื่องของประเด็นการแจ้ง ประสบอันตรายถึงแก่ชีวิตนะครับ ก็ถ้า เสียชีวิตเนี่ยนะครับก็ต้องแจ้งทันทีทางโทรศัพท์ทางโทรสารทาง อีเมลทางอะไรก็สุดแท้แต่นะครับเราก็จำเป็นต้องแจ้งนะครับแจ้งนะหลังจากนั้นมาก็เจ็ดวันก็จะต้อง ส่ง ตัวรายงานนะครับว่าคนที่เสียชีวิตในครั้งนี้นะครับเกิดจากสาเหตุอะไรนะครับ อันนี้ก็คือ จะต้องรายงานนะครับในส่วนของการหยุดกระบวนการผลิตนะครับก็อาจจะเกิด เหตุนะครับต้องแจ้งเขานะครับถ้าเป็นเรื่องของ การระเบิดนะครับการระเบิดการเกิดเพลิงไหม้อะไรต่างๆนะครับพวกนี้ต้องแจ้งนะครับแจ้งทันทีเหมือนกันนะครับอีกเจ็ดวันนะครับก็แจ้ง เป็นหนังสือนะครับ
สปรห้าใช่ไหมอาจารย์
บัตร ครับผม
อ่าตอนนี้เนาะที่เราที่เราเคยคุยกันไว้เนาะสปรห้าเนาะอาจารย์เนาะ
ก็คือ เป็นสปรห้านะครับที่แบบฟอร์มที่ต้องแจ้งนะครับ ในส่วนของ การบาดเจ็บเจ็บป่วยนะครับก็ต้องแจ้งต่อประกันสังคมนะครับแล้วก็สำเนาให้กับทาง สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานทราบด้วยนะครับอันนี้ก็คือในส่วนของสวัสดิการนะครับแต่ว่าถ้าเป็นของ บางสถานประกอบกิจการอื่นอาจจะมีกฎหมายที่เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ อย่างเช่นของ กรมโรงงานอุตสาหกรรมนะครับของ กรมธุรกิจพลังงานนะครับต่างๆเหล่านี้นะครับก็ก็จะต้องแจ้งนะครับหรือว่าการนิคมอาจจะมีกฎหมายของการนิคมอะไรต่างๆก็ต้องไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับว่ามีกฎหมายอะไรที่บังคับใช้เข้มเข้มมากกว่านี้นะครับซึ่งผมยกตัวอย่างอย่างของของของโรงไฟฟ้านะครับของโรงไฟฟ้าไม่ใช่เฉพาะของโรงไฟฟ้าแม่เมาะนะครับ คือทุกสถานที่ที่เป็นสถานประกอบกิจการเกี่ยวกับ ไฟฟ้าที่เป็นพลังงานนะครับต้องไปดูกฎหมายของพลังงานเพิ่มเติมนะครับ ก็อย่างของพลังงานก็ก็จะตรงกับในส่วนของสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานนะครับ แต่ว่าของทางผมก็ยังมีของกรมโรงงานอุตสาหกรรมนะครับที่บังคับใช้นะครับซึ่งก็จะตรงกับมาตราสิบสี่ในสามสิบสี่เช่นกันนะครับถ้าการเสียชีวิตนะครับการเสียชีวิตเนี่ยต้องแจ้งทันทีนะครับ หลังจากนั้นมาก็ จากของสวัสดิการเนี่ยเป็นหนังสือเนี่ยภายในเจ็ดวันเนาะนะครับแต่ว่าของ อะไรนะกรมโรงงานอุตสาหกรรมเนี่ยเจ็ดสิบสองชั่วโมงนะครับ นับเป็นชั่วโมงแทนนะครับเจ็ดสิบสองชั่วโมงก็จะต้องแจ้งเป็นหนังสือนะครับก็คือเจ็ดสิบสองชั่วโมงไม่มาทำงานก็จะต้องแจ้งเป็นหนังสือทันทีเหมือนกันนะครับ
สามวันนะอาจารย์เนาะถูกไหมผมคำนวณถูกไหมสามวันเนาะ
ใช่ครับ ครับอันนี้ก็คือต้องต้องไปดูนะครับว่าสถานประกอบกิจการเรามี
นะฮะ
มีกระทรวงทบวงกรมอะไรที่มาบังคับ มาอยู่เหนือเรานะครับที่เราต้องปฏิบัติตาม นะครับก็อย่างของผมก็ปฏิบัติตามของกรมโรงงานอุตสาหกรรม เลยเพราะว่าจะเข้มกว่าแต่ถามว่าพอส่งกรมโรงงานอุตสาหกรรมเสร็จปุ๊บส่งสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานได้ไหมส่งกรมเอ่อ อะไร พลังงานได้ไหมส่งได้เลยครับก็คือเอาของกรมโรงงานอุตสาหกรรมนั่นแหละครับส่งแต่เราใช้แบบฟอร์มของอะไรครับสปรห้าครับเพราะว่าของกรมโรงงานไม่มีแบบฟอร์ม นะครับ
อืม
ของ ของเอ่อ อะไรนะ กรมธุรกิจพลังงานก็ไม่ได้มีแบบฟอร์มนะครับก็เลยใช้แบบฟอร์มเดียวก็คือสปรห้าก็กระจายไปเลยสามที่อย่างของผมนะครับเนาะแต่ว่าถ้าของสถานประกอบการอื่นก็ลองไปดูนะครับว่า
ครับ
เรา มีสถานมีกระทรวงทบวงกรมอะไรที่เข้ามาบังคับใช้บ้างนะครับ
อาจารย์ครับอยากแชร์ตรงนี้นิดนึงนะครับ พอดีน้องจปเนี่ยหลายท่านไม่เข้าใจอ่าไอตัวสปลห้านะครับอาจารย์ คืออ่าบาดเจ็บติดพลาสเตอร์ส่งไปโรงพยาบาลนิดๆหน่อยๆนี่ก็แจ้งสปลห้าไป อย่างอย่างนี้ก็เป็นหลักปฏิบัติที่ที่เขาเรียกอะไรไม่ไม่ถูกต้องนะเนาะเพราะว่าสปลห้าก็เจตนาเพื่อที่จะให้แบบมีเหตุใหญ่ๆอะไรเงี้ยเพื่อที่จะแจ้งเข้าไปครับอาจารย์
ครับ ครับ
ทีนี้พอพออุบัติเหตุมันไม่ไม่มันไม่ได้ร้ายแรงตามเงื่อนไขของเขาเนี่ย แจ้งสปลห้าเข้าไปเนี่ย ทางสวัสดิการคุ้มครองแรงงานเขาก็จะมา ต้องต้องลงมาตรวจพื้นที่ครับอาจารย์ ก็เหมือนกับว่ามีลูกจ้างเสียชีวิตหรือว่ามีไฟไหม้อะไรเงี้ย
อ่าใช่
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าท่านแจ้งสปลห้าไปเนี่ย
ครับ
ท่านก็จะต้องเตรียมรับ เนี่ยแหละผู้ที่จะเข้ามาตรวจโรงงานท่านนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็เป็นกระบวนการติดติดต่อเนื่องกันมานะครับ
ครับ ครับ
กรณีเจ็บป่วยทั่วไปอะไรพวกนี้ที่ที่แจ้งกทสิบหก ก็สำเนากทสิบหกส่งแล้วก็มีใบ มันจะมีกฎหมายเรื่องของการติดป้ายเตือนแล้วก็ การการอ่า การขึ้นทะเบียนเนาะแล้วก็เรื่องของการแจ้งอุบัติเหตุอยู่ อันนั้นก็ท่านก็ไปศึกษาเพิ่มเติมดูเนาะว่าเขาให้แจ้ง เขาเรียกมีรายละเอียดสักสิบเอ็ดข้ออย่างเงี้ยครับอาจารย์ อันนั้นอ่ะก็จะใช้ใบแบบสอบสวนของเราเนี่ยสำเนาให้ไปเลย
ครับ ครับ
ประมาณนี้ครับอาจารย์
ครับครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใช้เดี๋ยวใช้ผิด
อ่า
ขอบคุณครับอาจารย์
สปรสปรห้าเนี่ยแจ้งใน
สวัสดีครับมีมีมีคำถามครับ
อ้าวมีคำถามครับ
ครับผม
อาจารย์อาจารย์ครับเกี่ยวกับสสปรห้าเนี่ย สมมุติว่าเราจ้างผู้รับเหมาเข้ามา แล้วผู้รับเหมาอ่ะไม่มีประกันสังคมอะไรเลยเงี้ยแล้วถ้าเกิดเกิดอุบัติเหตุถึงขั้นเสียชีวิตในโรงงานเราเนี่ยใครเป็นคนแจ้งสปรห้าแล้วก็
ครับ
อ่าในฐานะเราเป็นเป็นจ้างผู้รับเหมามาเราเรามีความผิดด้วยไหมครับ
อาจารย์อาจารย์โจตอบเลยครับ
ครับ ครับผม <coughs> โทษครับ
เอาความรับผิดชอบครับผม
ในส่วนของ ของความรับผิดชอบเนี่ยนะครับ ตอนแรกเนี่ยความรับผิดชอบเนี่ยครับพอมีเหตุเสียชีวิตเนี่ย มันมันเหมือนเราจ้างคนมาทำงานในบ้านเราเนาะ นะครับทำงานบ้านเนี่ย
อืม
ครับ
เราเป็นเจ้าบ้าน
แล้วเขาเสียชีวิตบ้านเราเนี่ย ยังไงเราก็มีส่วนรับผิดชอบครับเนาะ นะครับยังไงก็มีส่วนนะครับ ก็คือคนละครึ่งกับผู้รับเหมาทันทีอะครับก่อนที่เขาคือเขาทางหน่วยงานราชการเนี่ยเข้ามาเนี่ย เขามาเลยครับคนละครึ่ง นะครับเข้าร่วมโครงการเลยคนละครึ่งเสร็จแล้วเนี่ย
<laughs>
มาดูครับ
อ๋อ
ในโครงการคนละครึ่งเนี่ย ใคร ที่
แต่ต้องแจ้ง
มี ข้อปฏิบัติ ตามที่กฎหมายกำหนดเนี่ยใครที่ครอบคลุมดำเนินการได้ครอบคลุมมากกว่าคนนั้นจะได้เปรียบครับ เนาะ
<laughs> ชิงชิง
กลายเป็นแบบนั้นเลยก็
<laughs> ชิงความได้เปรียบกันเลยนะ
ก็คือ ใช่ครับตอนแรกเนี่ยเขามาเนี่ยคนละครึ่งแน่ๆครับในใจเข้าร่วมเราทั้งทั้งเราทั้งผู้รับเหมาเนี่ยเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งทันทีนะครับแต่เสร็จแล้วพอมาตรวจสอบเอกสาร
อืม
ต่างๆเนี่ยนะครับ เอ่อก็จะดูว่าใครที่จะดำเนินการ ด้านความปลอดภัยได้ครอบคลุมมากกว่ากันถ้าใครมากกว่า
อ๋อหมายถึงว่า ว่ามีมีการอบรมอะไรอย่างเงี้ยถ้าเราทำไว้แล้วแล้วก็แล้วก็เกินครึ่งแล้วนะใช่ไหมทั้งนั้นอ่ะ
เปอร์เซ็นต์ก็จะลดลง ใช่ใช่ ใช่ครับใช่ครับก็คือในมาตราสิบสี่เนี่ย พลาดไม่ได้ครับการแจ้งเตือนอันตรายในเราในฐานะที่เป็น เอ่อเป็นหน่วยงาน ที่รับเอาซอสเข้ามามาตราสิบสี่การแจ้งเตือนอันตรายถือว่าเป็นข้อแรกที่เราจำเป็นต้องทำ นะครับไม่ทำไม่ได้ นะครับ ไอเนี้ยห้าหมื่นเลย
อ๋อ
อันแรกเลยห้าหมื่นไม่ทำ เนาะ
ครับ
นะครับ
หมายถึงว่าหมายถึงว่าถ้าเกิดผู้รับเหมาไม่แจ้งเนี่ยต้องรีบแจ้งใช่ไหมอาจารย์
ส่วน เราเราเราต้องแจ้งครับก็คือถ้าเขาไม่มีใครเลยเนี่ย
อืม
โดยปกติเนี่ย การจ้าง มันต้องไปดูครับว่าเราจ้างแบบไหนก่อนเนาะ
อืม
ถ้าเป็นการจ้างแบบ
เหมางานเหมาแรง
ทำของ หรือจ้างเหมาแรงงานอะไรอย่างเงี้ยครับเรากำหนดเขายังไงบ้างเช่นเขาต้องมีจปมาควบคุมมีอะไรอย่างเงี้ยมันต้องไปดูตั้งแต่เริ่มแรกเลยครับว่าเรากำหนดยังไงเช่นถ้าเราไม่กำหนดอะไรเลยเนี่ยเพราะฉะนั้นคนคุมงานที่เป็นจปหัวหน้างานจำเป็นต้องเป็นหน่วยงานเราเลยครับ
อืม
ถ้าเราไม่ดำเนินการเนี่ยความผิดอยู่ที่เราทั้งหมดครับ
อืม อืม
ไม่ได้อยู่ที่ลูกจ้างละ นะครับนั้นถึงบอกว่าตอนแรกเนี่ยพอพอแจ้งเขาปุ๊บเนี่ย เขาในใจในใจของหน่วยงานราชการเนี่ย เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งทันทีครับแต่พอมาดูในรายละเอียดเนี่ยเริ่มตั้งแต่การร่าง ที โอ อาร์ เราอะครับในการทำสัญญาเนี่ยเราทำสัญญายังไงแล้วเราปฏิบัติตามยังไงบ้างนะครับ
อืม
ถ้าเรากำหนดให้เขามีแต่เขาไม่มีเนี่ย และถามว่าเขาไม่มีแล้วเราปล่อยปละละเลยไหมเรามีการติดตามทวงถามเขาไหมว่าเฮ้ยทำไมคุณไม่ คุณไม่มีในเมื่อในสัญญาบอกว่าคุณต้องมีหัวหน้างานมาควบคุมนะทำไมไม่มีแล้วเราติดตามไหม นะครับ เนาะแล้วถ้าเขาไม่มีแล้วเราปล่อยให้เขาไปทำงานได้ยังไง
อืม
เนี่ยมันก็คือมันมันจะวนมาในเรื่องของของการควบคุมปฏิบัติเนาะ นะครับตาม
ครับ
ตามตัว ไอ เอส โอ ไอ เอส โอ ด้วยกฎหมายด้วยครับมันก็จะเป็นประมาณนั้นเนาะการควบคุมปฏิบัติว่าเราปฏิบัติยังไงควบคุมเขายังไงนะไปดูในเรื่องของของตัวกฎหมายอะครับ
ครับ
ถ้า เอ่อมันยังไงเนี่ยเราไม่พ้นผิดอยู่แล้วครับเพราะว่ามามาเสียชีวิตในสถานประกอบการเรายังไงเราก็มีส่วนร่วมแน่ๆครับเพียง
แล้วไงเราก็ต้องมีส่วนร่วมรับผิดชอบอยู่แล้วเนาะ
อ่า ใช่ครับจะมากจะน้อยเนี่ยขึ้นอยู่กับกระบวนการเราแล้วล่ะว่า
ครบ อืม
เริ่มตั้งแต่เราต้องไล่ตั้งแต่กระบวนการที่ที่ที่ผมบอกครับว่า
อ่า
เราทำสัญญาเขายังไงถ้าสัญญาให้เขามีแต่เขาไม่มีเนี่ยแล้วเรา
ครับ
ไม่มีแล้วเราปล่อยให้เขาไม่มีแบบนั้นเลยเหรอ
ครับ
เรามีการดำเนินการอะไรบ้างออกหนังสือเตือนไหม อะไรไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ เมื่อกี้
โอ
ประมาณนี้ครับ
อาจารย์อาจารย์สุรชัยถามเรื่องของการแจ้งถูกไหมถูกต้องไหมครับ
เคครับ อ่ะใช่ครับ
ครับการ การแจ้งที่เราแจ้ง
ครับ
เป็นคนแจ้ง
เลยถ้าเขาถ้าเขาไม่แจ้งเราต้องแจ้ง
ครับ
นะครับ
จริงๆเราเป็นเจ้าภาพเนี่ยจริงๆเราควรชิงแจ้งก่อนนะครับ
แต่โดยปกติ ใช่
ได้เปรียบใช่ไหมครับ
อ่า
<laughs> ได้เปรียบแจ้งก่อนได้เปรียบ
ใช่ใช่ครับอย่างของ อย่างของผมผมก็แจ้งนะครับอย่างของผมเนี่ยเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาอย่าง
อ๋อ
หยุดงานสามวันเนี้ยผมแจ้งเลย แจ้งของกรมโรงงานอุตสาหกรรมเลยผมแจ้งเลยคือแล้ว คือผู้รับเหมา แจ้งหรือไม่แจ้งผม เดี๋ยวค่อยไปไล่แต่เราแต่เราแจ้ง
ไม่ไม่รู้เนาะ เรา control ตรงนั้นลำบาก
อ่าเราเรา control ลำบากเพราะฉะนั้นเราแจ้งก่อนนะครับแล้วก็ค่อยไปไล่ตามทีหลังเพราะว่าถ้าเราปล่อยเกินเจ็ด เจ็ดสิบสองชั่วโมง เราครับมีความผิด
อืมอืม อันนั้นของกรมของกรมโรงงานใช่ไหมครับอาจารย์
เพราะว่า ของกรมโรงงานอุตสาหกรรมครับของกรมโรงงานอุตสาหกรรม
ครับผม
อ่า
นี่นี่คุณตุ้มคุณตุ้มบอกว่าอาจารย์โจอธิบายบาดเจ็บสาหัสด้วยค่ะ
นะครับ อ่า
ของกรมโรงงานใช่ไหมครับบาดเจ็บสาหัสเนี่ย
ครับ ของของกรมโรงงานครับของกรมโรงงานอุตสาหกรรมนะฮะ ก็คือถ้า ถ้าบาดเจ็บสาหัสเนี่ยนะครับคือตามกฎหมายความปลอดภัยมันไม่มีรายละเอียดในเรื่องของการการบาดเจ็บสาหัสเนาะ
ครับ
นะครับไม่ได้บอกว่าเป็นยังไงนะแต่ว่าการที่เราจะรู้ว่าบาดเจ็บสาหัสหรือไม่บาดเจ็บสาหัสเนี่ย ต้องไปดูกฎหมาย อาญาครับ กฎหมายอาญากำหนดเอาไว้นะครับคำว่าบาดเจ็บสาหัสเนี่ยหยุดงานตั้งแต่ยี่สิบวันขึ้นไป นะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเราประเมินสภาพเลยครับว่าเกิดอุบัติเหตุขึ้นเนี่ยเช่นแขนหัก ขาหัก มันกระดูกซี่โครงหัก
โอ้มันหยุดโอ้โห
ไอ้อย่างเงี้ยมันมันมันเข้าข่ายแล้วเรารีบแจ้งเลยครับ
เป็นหลักเดือนอยู่แล้วเนาะอาจารย์มันเกินยี่สิบวันอยู่แล้ว
เนาะ ใช่ครับเพราะว่าอ่าเพราะว่าพวกนี้ยังไงก็คาดว่าเกินแต่ถ้าไม่เกินก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรครับ เราชิงแจ้งไปก่อน
อืม
เนาะ ถ้าถ้ามันเกินไปแล้วอ้าวแล้วเราไม่แจ้งเนี่ย อันนั้นแหละครับแจ้งล่าช้าโดน สองหมื่น ของกรมโรงงานอุตสาหกรรมครับ
อืม
สองหมื่น ทันที ไม่มีข้อแม้ครับ
ครับ
เนาะถ้าถ้า
ถ้าเรารับจ้างทำงานกับหน่วยงานราชการใครควรเป็นคนแจ้งครับ อ่านี้สอบถามมาครับ
ยังไงนะครับ
หมายถึงว่าถ้าเราในฐานะเป็นผู้รับเหมานะฮะเข้าไปรับจ้างกับหน่วยงานราชการเนี่ย
ขอ ครับ
อ่าใครควรเป็นคนแจ้งเวลาเกิดกรณีอุบัติเหตุขึ้นครับ
อ๋อโดยปกติก็ ลูกน้องเราเราต้องแจ้งอยู่แล้วครับ
คือถ้ามองในมุมของอ่าของเราที่เข้าไปรับจ้างแล้วเกิดอุบัติเหตุขึ้นเนี่ยมองในมุมของการปฏิบัติตามกฎหมายเนี่ย ผมก็คิดว่าถ้าใคร อ่าถ้าถ้าผมเป็นผู้รับเหมานะถ้าลูกน้องผมมีแบบนี้เนาะแล้วมันกฎหมายมันกำหนดอย่างนี้แล้วเนี่ย
ครับ
ผมก็จะรีบแจ้งเลยครับผมคงไม่ผมคงไม่ไปอ่าเซาซีให้การไฟฟ้าแจ้งนะฮะหรือว่าเซาซีให้หน่วยงานราชการเขาแจ้งให้ครับ
ครับ
เพราะว่าอำนาจการ control การแจ้งของผมเนี่ยก็คืออยู่ที่ผมเนี่ยแหละผมเป็นผู้รับเหมาผมก็รีบแจ้งเลยครับ
ใช่ครับใช่ครับ
อ่าซึ่งซึ่งเราจะไป control ให้คนอื่นเขาแจ้งก็ลำบากฮะ
แต่ว่า อ่าใช่ใช่แต่ว่าในในในส่วนเอ่ออย่างนี้ครับเพราะว่าวิธีการปฏิบัติเนาะเอ่ออย่างของของของผมเนี่ย ก็คือ ทางผมผมก็แจ้งแต่ให้ทางเขาแจ้งด้วยครับแล้วก็สำเนามาให้ผมทราบเพราะว่า เราไม่รู้ว่าเขาจะแจ้งหรือไม่แจ้งถ้าไม่แจ้งเนี่ย มันคือพื้นที่เราที่ ที่เกิดอุบัติเหตุ ยังไงก็นับที่เรา นะครับ
ครับ
เอ่อ แล้วก็การถ้าอย่างแจ้งประกันสังคมแจ้งอะไรอย่างเงี้ยนะครับเขาก็จะต้องแจ้งเอาส่งผลนั้นมาให้เราด้วยนะครับ
กองทุนเงินทดแทนใช่ไหมครับอาจารย์
เรา ใช่ใช่ครับ แจ้งประกันสังคมแจ้งกองทุนเงินทดแทนอะไรต่างๆก็จะต้องสำเนามาให้เราทราบด้วยนะครับแล้วก็ในเรื่องของของ การค้นหาอุบัติเหตุการสอบสวนอุบัติเหตุเนี่ยนะครับ ก็จะต้องเราก็จะต้องเข้าร่วมด้วยนะครับเวลาค้นหาอุบัติเหตุ ก็ ของผมเนี่ยผมจะ ประมาณนั้นนะครับเพราะว่าแต่จริงๆเนี่ยกฎหมายเนี่ยนะครับอันดับแรกเลยเนี่ย
ครับ
กฎหมายเรื่องของคุ้มครองแรงงาน นะครับความผูกพัน ของลูกจ้างสภาพลูกจ้างกับนายจ้างเนี่ยนะครับก็คือ มันเป็นนายจ้างโดยตรงเนาะนะครับก็คือตัวนายจ้างกับลูกจ้างเพราะฉะนั้นลูกจ้างเราประสบอันตรายยังไงเราต้องแจ้ง
อืม
นะครับ ซึ่งถ้าเป็นผมของถ้าของผมก็คือนายจ้างโดยอ้อมซึ่งผมไปจ้างนิติบุคคล ผมไม่ได้เป็นนายจ้างของคนที่ได้เกิดอุบัติเหตุโดยตรงนะครับกับคนที่เกิดอุบัติเหตุเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่แจ้งเนี่ยจะต้องเป็น
โดยตรง
อะไร
นายจ้างโดยตรง
นายจ้างโดยตรงนะครับที่จะต้องแจ้งนะครับแต่ว่า เรา จำเป็นต้องแจ้งเพราะมันเกิดเหตุที่
บ้านเราเนาะ
เรา นะครับที่บ้านเรานะเราก็จำเป็นต้องแจ้งด้วยนะครับ ไอ้นี่ก็คือวิธีปฏิบัตินะครับต้องแจ้งทั้งสองส่วน ถ้าถ้าให้ถูกต้องจริงก็แจ้งทั้งสองส่วน แต่ถ้าเป็นหน่วยงานราชการเนี่ยเขาคือบางหน่วยงานราชการเอ่อ ไม่เอ่ยชื่อแล้วกันนะครับอย่างบางหน่วยงานราชการบางบางหน่วยเนี่ยที่ผมเคยไปช่วยเนี่ย นะครับไปไปช่วยเขาทำนั่นทำนี่เนี่ยเสร็จแล้วเนี่ยพอเราบอกว่าเขาต้องทำแบบนี้แบบนี้เขาก็จะบอกว่าเฮ้ยกฎหมาย สวัสดิการไม่เกี่ยวกับผมผมไม่ไม่จำเป็นต้องทำตามกฎหมายสวัสดิการ
ครับ
เพราะฉะนั้น ไม่ต้องมาคุยเรื่องสวัสดิการกับผม ผมไม่ทำใครจะจะจะปิด สถานประกอบกิจการผมอะไรประมาณนี้นะครับใครจะสั่งปิดอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งไอ้นี่ก็คือถ้าเราถ้าไปทำงานกับบริษัทเอ้ยกับหน่วยงานราชการเพียวเนี่ยเราอาจจะเจอ หน่วยงานราชการแบบนี้มีนะครับเพราะฉะนั้น เราจำเป็นต้องแจ้งเองซึ่งเขาไม่แจ้งเนี่ยเราก็ต้องแจ้งเองอยู่แล้วครับเนาะ เพราะฉะนั้นผมผมเคยทำงานกับหน่วยงานราชการมาก็คือประมาณนี้นะครับแต่ท้ายสุดมาผมก็บอกว่าถ้า
ครับ
ไม่ทำตามที่ผมแนะนำผมก็ขอถอนตัว เพราะว่าคือให้เราไปช่วยให้เราไปเป็นที่ปรึกษาและเราเป็นที่ปรึกษาแล้วไม่เชื่อเราแล้วเราจะไปทำไม นะ นะครับ อ่ะก็ท้าย สุดมาเขาซึ่งซึ่งซึ่งเขาเคยเขาโดนโดนประเมินไปแล้วกันเขาเขาโดนประเมินห้าปีที่ผ่านมาเนี่ยไม่ผ่านการประเมินนะครับแต่พอผมไปช่วยปุ๊บ ก็ผมไปช่วยประมาณสิ้นเดือนกุมภาพันธ์วันที่ห้ามีนาเนี่ยเขาถูกประเมิน ปรากฏว่าห้ามีนาประเมินผ่าน เสร็จแล้วเขาก็จะแบบโทรมาบอกโอ๊ยขอบคุณมากช่วยนั่นช่วยนี่อะไรอย่างเงี้ยไม่คิดว่ามันจะผ่านเพราะว่าเขาให้หลายคนไปช่วยแล้ว นะครับ ไม่ผ่าน ก็ไม่ผ่านเพราะว่าผมก็นึกในใจว่าอ๋อจริงๆคนที่ไปช่วยก่อนหน้าผมว่าเขาก็มีความสามารถแต่เขาไม่กล้าพูดแบบผม เขา <laughs> ไม่กล้าไม่กล้าพูดแบบผมไง อ่าเขาก็บอกอ๋อไม่เป็นไร
ไม่กล้าพูดแบบว่า
เออ
ถ้าถ้าเกิดว่าให้มาช่วยแล้วไม่ทำตามเนี่ยจะกลับบ้านแล้วนะ
ก็เอาตาม ใช่ ใช่ผมบอก ให้ผมมาช่วยถ้าไม่ให้ถ้าผมแนะนำแล้วคุณไม่ทำตามมันมันมีผมไม่ทำอะไรอ่ะ
เออผมจะกลับบ้านแล้ว
มันก็เปล่าประโยชน์ไง เออ ผมก็ไม่ทำแต่ผมผมว่าคนก่อนหน้านั้นอ่ะผมว่าที่ห้าปีที่ผ่านมาเนี่ยแต่ละคนเนี่ยก็คงติดตรงนี้แหละครับเพราะว่าหน่วยงานราชการก็จะบอกว่าเฮ้ยผมไม่เกี่ยว ผมไม่ต้องมานี่ใครจะมาปิดหน่วยงานผมเพราะฉะนั้นทุกคนก็เลยอ๋อโอเคครับก็ มันก็ไม่ผ่านสักทีไง
ครับ
อันนี้ก็คือความเข้าใจเนาะบางทีเราบอกว่าเราไปทำงานกับหน่วยงานราชการเนี่ยถ้าเกิดเหตุเนี่ยเราต้องแจ้งครับรอให้หน่วยงานราชการแจ้งเขาจะไม่แจ้ง เพราะเขาคิดว่ากฎหมาย
ครับ
สวัสดิการไม่บังคับใช้เขา
ใช่ใช่ครับ
นะครับ เราควรรีบแจ้งเลยครับเนาะจากประสบการณ์ไอ้นี่ประสบการณ์โดยตรงครับ
ครับ
เนาะ
ครับ
อันนี้ไปช่วยงานมา เราเจอไม้นี้ขึ้นมาเราก็อึ้งไปตอนแรกๆเหมือนกันนะครับไปไม่เป็นเหมือนกันนะแต่ท้ายสุดมาผมก็อ่ะไม่เชื่อก็เราไม่ทำ
ครับผม ครับ
นะในเรื่องของการที่สั่งหยุดงาน นะครับ